<laughs> เช็ดรถมาละ มา มายายเอาลงมา
ลง
ครับ ยายลงมาทางนี้ลูก
มาทางนี้
ครับ มามามาหยุดเช็ดแล้วรถตะงุ่นสะอาดแล้วมา มารถตะงุ่นสะอาดแล้วครับ มาเร็วๆ มาเร็วๆ ยายเอาลงมา วางไว้เลย ทิ้งผ้าเลย มาเอารองเท้านี่
มาลงครับ
มาเร็วๆ มายายจะไปทำกับข้าวแล้วเร็วๆ หนูจะอยู่นี่เหรอ ยายไปแล้วนะ ไม่มีใครเอาลงนะ
ปะจูก็
ไม่ปัดไม่ปัดลูกไม่ปัดไม่เอาไม่เอา ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วครับ มันค่ำแล้วลงมาเร็ว มา
มาลงมา
มาลงมาจังไหนเดี๋ยวนี้ จะอยู่นี่บ่